สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะคุณลูกค้าสามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะพี่จ๋าเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะ พี่ทางร้านใช้เบอร์เดียวกันนะคะ ชื่อไลน์ชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้จ้ะพี่จ๋าวันนี้หนูได้เป็นตลับกล่องไม้หลวงปู่ทิมมานะคะ พี่นะคะ พี่ดูความเก่ากับพี่ขานะคะ ฝุ่นยังเกาะตรงกล่องเลยนะคะ พี่นะคะ ตรงกล่องค่ะพี่ขาตรงฝาจะมีแผ่นทองนะคะ พี่ความกว้างนะคะ พี่ความใช่11จ้ะพี่11จะยาวนะคะ พี่กว้างค่ะพี่นะคะ ส่วน4กับพี่จ๋านะคะ สภาพค่ะพี่ขาตามสภาพนะจ๊ะจะมีรอยจานหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าเหมามาได้แบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ สนใจยังไงจ้ะพี่จ๋าภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่นะคะ ข้างในมีพระหลายองค์จ้ะพี่จ๋านะคะ จะเป็นสีผึ้งสีเขียวนะคะ พี่นะคะ รายการนี้ 1,800 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นกล่องไม้นะคะ พี่เป็นกล่องไม้นะคะ พี่ขานะคะ มีพระอยู่หลายองค์นะคะ พี่มีหนุมานมีลูกสะกดแล้วก็มีตะกรุดนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ มีขุนแผนปูทิมปิดตาปูทิมนะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ 2 4 6 8 10 12รู้สึกว่าพระจะมีอยู่12องค์นะคะ พี่ตะกรุดมีอยู่ประมาณ7ดอกลูกสะกด2อันจ้ะพี่นะคะ หรือว่าลูกอมนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สนใจยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่ ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ 0840659180จ้ะนะคะ เป็นกล่องไม้นะคะ พี่เป็นสีผึ้งสีเขียวนะคะ คุณลูกค้าที่น่ารักจ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะ แม่ค้าขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่ส่วนตัวเองแม่ค้าเหมามาได้สภาพนี้เช่นกันจ้ะ 1,800 บาทจ้ะเรามาดูกันที่องค์เล็กๆกันต่อดีกว่าจ้ะพี่จ๋าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ อุ้ย องค์เล็กๆก็จะประมาณนี้นะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้จ้ะนี่ค่ะ จะประเดิมด้วยเป็นมีดก่อนจ้ะพี่เป็นมีดนะจ๊ะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เห็นรอยจานไหมนะคะ ตามสภาพนะคะ พี่ตรงปอกก็จะมีรอยจานตรงด้ามนะคะ จะมีรอยจานด้วยค่ะพี่นะคะ สภาพด้านในจะพี่จะเป็นทรงขุดว่านหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ เล่มใหญ่นะคะพี่นะคะ ตรงด้ามจะมีพศบอกด้วยจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ เป็นด้ามไม้สนิมขึ้นเต็มอย่างที่เห็นแต่คุณลูกค้า 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่นะคะ เขาเรียกว่ามีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ ตรงด้ามจะมีรอยจานด้วยนะจ๊ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋านะคะตรงปอกก็จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ อันนี้ส่วนตัวเองแม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะด้ามที่2เช่นกันจ้ะพี่เป็นมีดขุดว่านเช่นกันจ้ะพี่นะคะเล่มเล็กมาหน่อยนะจ๊ะพี่นะคะ ได้มา2เล่มคู่กันจ้ะพี่จ๋าเล่มนี้ก็มีพศจ้ะเล่มนี้ 1,300 บาทจ้ะพี่นะคะ เล่มนี้ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากค่ะพี่จ๋าจะปิดเล่มที่1หรือเล่มที่2หรือว่าจะปิดช่วยอุดหนุนแม่ค้าทั้ง2เล่มก็ได้นะจ๊ะพี่ไม่ว่าจะพี่จ๋าทางร้านยินดีให้บริการสำหรับคุณลูกค้าที่น่ารักนะจ๊ะพี่จ๋านะคะเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมเล่มเล็กนะจ๊ะ 1,300 บาทจ้ะอันนี้จ้ะพี่จ๋าได้มา2ภาพจ้ะ เป็นของหลวงพ่อเที่ยงทั้งสองเลยนะคะพี่หนูขอบานละ500 บาทจ้ะพี่นะคะอันนี้หนูได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ เหมาบ้านมาได้นะคะพี่อันนี้คือบานที่1จ้ะพี่จ๋านะคะเขียนว่า อาจารย์เที่ยงน่วมมานานะคะพี่ น่วมมานาจ้ะพี่จ๋านะคะตามสภาพจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะอันนี้คือบานที่1จ้ะพี่500 บาทจ้ะ ส่วนบานที่2เช่นกันจ้ะพี่อาจารย์เที่ยงเช่นกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะสนใจบาน1บาน2หรือ2บานก็ได้จ้ะพี่จ๋าแม่ค้ายินดีให้บริการกับคุณลูกค้าที่น่ารักนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ500 บาทจ้า อันนี้จะเป็นงากระเด็นจ้ะพี่งากระเด็นนะคะพี่900 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพนะจ๊ะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับรายการงากระเด็นนะคะพี่งากระเด็นนี้จะมีพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะคะแต่หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่อได้สร้างนะคะพี่นะคะพอดีประวัติเขาเล่ามาอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าหนูเองก็เอามาเล่าขานอีกทีนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เขาบอกว่ามีพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้วจ้ะพี่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นงากระเด็นจ้ารายการนี้เป็นสร้อยนะคะพี่ขาขออนุญาตแจ้งนะคะพี่แม่ค้าไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรนะจ๊ะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นเม็ดใหญ่ๆโตๆปะเอกปะเอกจ้ะพี่จ๋านะคะตรงนี้นะคะพี่มีห่วงให้เราสามารถใส่พระได้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ1ห่วงนะคะพี่แล้วก็2ห่วงตรงนี้เราก็ใส่ได้นะคะพี่นะคะทั้งหมด3ห่วงนะคะพี่ด้านหลังอันนึงเป็น4อันจ้ะพี่นะคะเราสามารถใส่พระได้4องค์หรือว่าเราศรัทธาใส่กี่องค์ก็ได้จ้ะพี่นะคะ เป็นเม็ดเหลืองๆอย่างนี้นะคะอันนี้ส่วนตัวไม่คะไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะคะแจ้งกันให้ทราบในคลิปเลยนะคะพี่เส้นนี้ 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจาก 0840659180 นะคะทางร้านจัดส่งด่วนทุกรายการนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋านะคะ อันนี้จะเป็นช้างมั้งคะพี่นะคะ หัวช้างมั้งคะพี่นะคะ ไม่ทราบเนื้อจากพี่ได้มาเหมามาได้สภาพนี้จากพี่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ โอเคนะจ๊ะพี่ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเขาบอกว่าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่แต่ส่วนตัวหนูดูไม่เป็นนะจ๊ะพี่นะคะ เขาบอกว่าจะมี2แบบแบบเชือกถักจ้ะพี่นะคะ อันนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ 700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะจ๊ะอันนี้เช่นกันจ้ะอันนี้บ่งบอกว่าหลวงพ่อทบไปจ้ะพี่นะคะ อันนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพมันจ้ะพี่จ๋านะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋าวัดชุดแดงจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่ดอกเล็กประมาณนิ้วนางนิ้วกลางนะพี่นะคะ ประมาณนิ้วกลางนะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้า รายการนี้นะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้เขาเรียกว่าพระอะไรไม่รู้หนูเรียกว่าพระหุ่มกุมนะจ๊ะพี่นะคะ700 บาทจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานก็จะเป็นก้นดินไทยนะจ๊ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระเก่าๆนะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะพี่700 บาทจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อกวยมั้งคะพี่ถ้าจำไม่ผิดรูปร่างเหมือนหลวงพ่อกวยจ้ะพี่นะคะ อันนี้ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะหนูมองมาได้ค่ะพี่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่อันนี้มองยากนิดนึงนะคะพี่แสงสะท้อนนะคะพี่พอดีอยู่ในกล่องประหลอดอย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อกวยจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นปากน้ำพร้อมกล่องจ้ะพี่จ๋านะคะเขียนว่าพระผงของขวัญนะคะพี่ปากน้ำจ้ะรายการนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่รายการนี้นะคะหนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะคุณลูกค้าจ๋าแกะยากมากจ้ะคุณลูกค้า แน่นมากจ้ะพี่แน่นจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะ ค่อยๆดึงนะหักแตกนะเนี่ยจ้ะพี่ อันนี้นะคะพี่เป็นปากน้ำจ้ะพี่นะคะ เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะด้านหลังก็จะมียันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ อันนี้ได้มาสดๆร้อนๆเลยจ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่พร้อมกล่องค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ แบบนี้เลยนะอุ้ย แบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้า ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นภาพพ่อกวยจ้ะพี่นะคะ หลวงพ่อกวยจ้ะพี่มีตะกรุด1ดอกนะคะพี่อันนี้600 บาทจ้ะ อันนี้มีตะกรุด1ดอกนะคะพี่นะคะด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นภาพพ่อกวยจ้ะพี่นะคะรายการนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบที่เรียกว่าอะไรจ้ะพี่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นพระเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้เช่นกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ ไม่ทราบว่าลูกอะไรนะคะพี่ด้านบนจะถักเชือกตรงนี้จะมีแผ่นลงทองนะคะพี่แผ่นทองจ้ะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรสร้างจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ตะกรุดคุ้มข้างหลวงพ่อทองสุขพร้อมเหรียญจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่พร้อมตะกรุด2ดอกนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ พร้อมตะกรุด2ดอกค่ะพี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ รายการนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นอะไรคดอะไรเหมือนกะลาองค์เล็กๆจ้ะพี่นะคะ เป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะคุณลูกค้าขาราหูอมจันทร์จ้าส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นสีผึ้งม้าเสพนางจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่สีผึ้งม้าเสพนางครูบาวังจ้ะพี่นะคะ สภาพด้านในจ้ะพี่แกะยากไหม นี่จ้ะ ตามสภาพนะคะพี่เพราะส่วนตัวหนูเองมองมาได้สภาพนี้อาจจะลายๆนิดนึงนะจ๊ะพี่นะคะแต่เป็นของครูบาวังแน่นอนจ้ะพี่จ๋าดูจากตลับแล้วค่ะพี่ค่ะเพราะหนูเอามาขายหลายครั้งนะคะพี่นะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่นะคะเป็นสีผึ้งม้าเสียบนางครูบาวังนะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงไม่มั่นใจยังไงนะคะแม่ค้าไปไวไปเร็วแอดไลน์ได้จ้ะพี่0840659180จ้ะอันนี้ไม่ทราบค่ะพี่ขามาเป็นกลมๆนะไม่ทราบหนูไม่ทราบเป็นเนื้อผงหรือเปล่านะคะพี่500 บาทจ้ะพี่แล้วก็ไม่ทราบหลวงพ่อด้วยนะคะพี่เห็นเก่านี้ก็เลยเหมาติดมาจ้ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ไม่ทราบที่นะจ๊ะส่วนอันนี้จะพี่จ่ายนะคะ อันนี้ตัวสีทองไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่ได้มาแบบนี้ขอบคุณที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะคะพี่ถ้าจะผิดบอกว่าลิงนะคะเป็นวานอนหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจจ้ะพี่จ๋าตัวสีทอง500 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาอันนี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นคนกับพี่เป็นคนเลยค่ะ ไม่ทราบหลวงพ่อจะ500 บาทจ้ะสิงจ้ะพี่สิง500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ได้มาสภาพนี้อยู่ในกรอบเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่เหมามาได้นะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะสร้อยจ้ะพี่จ๋าเป็นสร้อยพร้อมตะกรุดปู่เอี่ยมนะจ๊ะเป็นสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่รายการนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นตะกรุดนะคะพี่นะคะ ตรงตะกรุดจะเขียนว่าหลวงปู่เอี่ยมทุกดอกนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่เส้นนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ สร้อยพร้อมตะกรุดปู่เอี่ยมจ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดแอดไลน์ได้เลยนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋า ส่วนรายการนี้จ้ะพี่ หลวงพ่อพรหมจ้ะพี่นะคะ เป็นระฆังเลยนะคะพี่500 บาทจ้ะพี่ด้านหลังจะตาปั๊มนะคะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นตาปั๊มหลวงพ่อพรหมระฆังค่ะพี่500 บาทจ้าพระเปิมจ้ะพี่จ๋าลงรักทองจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับองค์นี้นะคะพี่เรียกว่าพระเปิมนะคะ500 บาทจ้า อันนี้ไม่ทราบที่จะพี่500 บาทเช่นกันจะเป็นเหมือนปิดตานะคะพี่นะคะ ไม่ทราบนะคะหมอมาได้สภาพนี้จะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญพ่อคงค่ะพี่วัดบางกระพร้อมฉลุค่ะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่ฉลุจากวัดช้างให้นี่ค่ะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ จับขอบฉลุอย่างนี้นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะเก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพนะคะเหรียญนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะหานุมานไหมคะพี่หลังยันจ้ะพี่จ๋าขอโทษจ้ะพี่นะคะ เป็นหลังยันนะคะพี่ตามสภาพนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะอยู่ในกรอบพลาสติกมองยากนิดนึงนะคะพี่ส่วนตัวเองแม่ค้ามองมาได้สภาพนี้นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบจ้ะพี่เป็นเหมือนนกนะจ๊ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันไม่ทราบหลวงพ่อนะคะพี่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะแม่ค้ามองมาได้สภาพนี้จ้ะรายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาท ถ้าจะปิดบอกว่าที่เป็นนกนะคะพี่นะคะ ตามสภาพจะ500 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนรายการนี้เป็นสมเด็จจ้ะพี่สมเด็จนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ลวดลายสวยงามมากจ้ะพี่อย่าถามว่าที่ไหนนะคะพี่แม่ค้าไม่ทราบจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะคะพี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขี้ยวหรือว่าอะไรนะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่เพราะว่ามีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ซุ้มกอจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปิดตาชีโบจ้ะพี่นะคะไม่ทราบพิมพ์นะคะเนี่ยค่ะแต่รู้ว่าเป็นชีโบบางค่ะพี่นะคะด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะพี่ปิดตาชีโบจ้า รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะมีรอยจานด้วยจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่รู้สึกว่าแขนจะขาดไปนะคะพี่นะคะแจ้งให้ทราบเลยนะคะพี่500 บาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ก้นจะบุบลงไปนิดนึงนะคะพี่องค์นี้สวยงามจ้ะพี่500 บาทจ้ะ การหาชาลีจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ยืนกอดคอกันทีเดียวจ้ะพี่จ๋านะคะไปไหนไปด้วยกันนะคะพี่นะคะ การหาชาลี500 บาทจ้ะ รูปหล่อพระพิฆเนศจ้ะพี่500 บาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะพี่พร้อมโอนทางร้านจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะพี่เป็นพระพุทธเนศนะคะ อันนี้จะเป็นปู่หมุนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ เหมือนตอกเลขนะคะ พี่ตรงก้นเหมือนเป็นอะไรทองทองค่ะพี่นะคะ เหมือนตอกเลขอะไรเนี่ย แล้วมีทองทองอยู่ใต้ก้นนะคะ พี่นะคะ องค์นี้ค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญเก่าโบราณ ไม่หลวงพ่อป่านหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทบจ้ะพี่94นะคะพี่นะคะ วัดพระพุทธบาทชนแดนจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบนะคะพี่นะคะพ.ศ. 2500ค่ะพี่นะคะ เหรียญพ่อลีหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นขุนแผนจ้ะพี่ ขุนแผนปุทิมจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันอย่างนี้นะคะพี่นะคะ เนื้อมันๆสวยๆเลยนะคะพี่500 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นท่ากระดานจ้ะพี่นะคะ ท่ากระดานใบพุทราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ พูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยคุณลูกค้าไว้ณที่นี่ด้วยนะคะพี่รายการนี้700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้เช่นกันจ้ะพี่ไม่รู้ที่นะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนทางนั้นจะส่งของให้ฟรีนะคะพี่พระเนื้อเมกพัดนะคะพี่นะคะเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่สาตำหนินะคะพี่แจ้งให้ทราบก่อนนะคะเนี่ยค่ะแม่ค้าได้มาสภาพนี้เช่นกันค่ะพี่ค่ะเอานี้ค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทพอจะพี่มีตำหนิตรงนี้นะคะอันนี้แม่ค้าก็เพิ่งเห็นนะคะพี่จ๋านะคะ ให้ง่ายจ้ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะรูปหล่อพ่อทบวัดชนแดนจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพจะ500 บาทจ้า เหรียญจอบพ่อเงินจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าเนี่ยค่ะ ตามสภาพนะคะพี่พระแต่ละองค์แต่ละ EP ราคาอาจจะไม่เท่ากันนะคะพี่อันนี้จะเป็นพระกู่วัดทับข้าวมั้งคะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะเนี่ยค่ะ รายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงนะคะพี่นะคะอันนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ ปู่สุดวัดกาหลงพร้อมกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะพี่ราคานี้นะคะพี่นะหายากนะคะพี่นะคะพร้อมเรื่องกรอบพลาสติกนะคะพี่รับประกันน้ำไม่เข้านะคะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดพร้อมกรอบจ้ะพี่600 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าเนี่ยค่ะ ตามสภาพนะคะพี่พร้อมกรอบอันนี้ค่ะพี่ขาสามารถแขวนใส่คอได้เลยนะคะพี่โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปหาซื้อกรอบนะคะพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ EP นี้มีแค่นี้นะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าได้นะคะพี่หรือว่าแอดไลน์จากพี่0840659180จ้ะฝากคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะกดติดตามกดถูกใจให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีจ้า